เอา แล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ต้าเม็คโคสะเมิงมาทายพี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะอยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้เบิ่งคือเก่านะครับ แมคโครทีมงานน้องแท็กเตอร์นะครับเนาะนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับ กับพี่เดียวนะครับ กลับไปเหลืออยู่2จุดนะครับขุดท่อทิ้งนะพอเนี่ยนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินตามแมคโครไปเนาะนะครับจบจากงานวางท่อเมื่อกี้นะครับ ต่อท่อ12 นิ้วปั๊มซัมเมอร์นะครับวางท่อฝังในดินนะครับเนาะใส่กระบะเนาะครับเนาะนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไง งานสุดท้ายนะครับขุดท่อก็จะเอารถกลับนะครับกลับบ้านนะครับ สู่งานลุยงานอีกงานหนึ่งนะครับงานฟาร์มซีเนาะพี่น้องเนาะ พอดีมันเปียกอยู่เฮ็ดบ่ได้นะครับงานต่อเนื่องงานเยอะครับตอนนี้นะครับเอา เบิ่งไมโครเดินไปครับ นี่เราก็อยู่ฟาร์มพิวุฒนะครับเนาะ อยู่กับพิวุฒนะครับพิวุฒจะใช่เนาะครับเนาะมาเยี่ยมกันเนาะ เป็นคนดูแลฟาร์มนี้เนาะครับพี่น้องเนาะเป็นให้เกียรติสถานที่นะครับเนาะ ในการถ่ายทำนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเนาะส่วนน้องกับเสียเล่แท็กเตอร์ไปแล้วนะครับ ก็เดินตามไปครบไปครับพี่น้องนะครับ เดินตามไปนะครับ คนมักไมโครเขามาเบิ้งนะครับคนบ่มักก็ต้องเบิ้งนะครับ ไปมักก็มาเบิ้งไมโครกันนะครับพี่น้องเนาะ ไปพาพี่น้องขี่ไมโครไปเลยนะครับ เอาแบบง่ายๆไป นะครับ ไป อยู่ในช่วงการปรับปรุงนะครับพี่น้องเนาะปรับปรุงฟาร์มนะครับระบบน้ำเนาะ นะครับช่วงนี้นะครับก็เข้าช่วงมรสุมนะครับ หน้าฝนต้นลมนะครับ ทางภาคใต้เขาเจ้าก็บ่ค่อยได้เลี้ยงกุ้งกันนะครับเนาะ สู้กันที่หน้าร้อนนะครับแต่ว่าก็เตรียมการเตรียมรับมือไว้นะครับเนาะปรับปรุง สถานที่ไปก่อนนะครับเนาะ ไป ข้างหน้านะครับพี่น้อง รถวางท่อไว้นะครับ เดินไปนะครับ กาน้าอ้องนะครับเจ้าของรถนะครับอยู่ข้างหน้าครับเสเล่เนาะนะครับ ผมเดี๋ยวคุณไทยให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ตายตอนเป็นยางกับมีความสุขเลยพี่น้องนะครับ ไปครับไป สีก็เริ่มซีดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ3 ปีสีซีดแล้ว ดากก็เริ่มมีให้มีห้องมีให้แล้วเนาะดาก แต่สภาพรถยังกิบคือเก่านะครับรถขนาดรถน้ำเข้มหรอกพี่น้อง ก็ยังกิบคือเก่า ดูนะครับ ช่วงล่างช่วงยังเต็มคือเก่านะพี่น้องนะโดยการรักษานะครับ การจาระบีแปะที่สนิมกินแน่ แต่น้ำมันเครื่องแน่นะครับเฮ็ดครบทุกวงจรนะครับรถคันนี้นะครับ มันเลยบ่ค่อยมีสนิมกินนะครับพี่น้องเนาะ แม้กระทั่งนี่ก็คือพื้นที่น้ำเค็มโดยแท้นะพี่น้องนี่น้ำเค็มนะครับ ดินแบบนี้พี่น้องเอาแซ่ไว้บ่หรือบ่ล่างออกนะครับ เนี่ยครับเท้าจอดไว้ปุ๊บสนิมกินแน่นอนนะครับ แบบนี้นะครับแต่ดินแบบนี้เนาะ หลังจากเสร็จการเสร็จงานแล้วมันก็จะฉีดออกล่างออกเลยนะครับนะลงน้ำมันเครื่องอย่างเดียวเลยนะครับน้องนะครับ ครบครับครบเหลืออีก เนี่ยข้างหน้านะครับขุดออกนะพี่น้องนะครับ งานขุดท่อ นะครับ ทั้งวันนะครับมันนี่เป็นงานขุดท่อนะครับ ขุดฝังท่อนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ ครับใครที่ชอบแล้วก็กดติดตามแล้วก็เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ต้าเม็คโคสะเมิง Excavator นะครับ มวนๆกรุ๊บๆน้ำกันพี่น้อง เนี่ยขุดท่อ2 เซนนะครับออก โอ้ฟ้า เส้นได้ล่ะ โอ้ เดี๋ยวออนสั่งงานกันพี่น้อง
นี่มันจะมาแค่ไหน 8 นิ้วอะมีเขามาลึกได้อะ
โอ้ ระบบ
ใช่
ได้ละ อ๋อ
ไม่เอาขึ้นเอาขึ้นด้วย
อ๋อ เอาแต่ท่อ12 นิ้ว
เอาทำท่อ12 นิ้วเพื่อเปลี่ยน
อ๋อแต่ท่อ8 นิ้วอยู่บน
บ้านอยู่ได้แบบ
อ๋อ
ไอ้ตัวบนไอ้ตัว8 นิ้วมันอยู่ฝังที่หลัง
อ๋ออันนี้มันอยู่บนอันนี้อยู่ล่าง
ใช่ตัว8 นิ้วที่ฝังหลัง ตอนนี้เขาเริ่มใจทำบ่อเลือดใหม่
อีกกี่นาที
ได้ใช้
อีกกี่นาทีเรา กี่นาที
กี่นาทีอ่ะ
เราอีกกี่นาที
อีก20 นาที
โอเค
กี่โมงเนี่ย
ตอนนี้กำลัง 3:50
ไม่ถึง
ไม่ถึงอีก20 นาทีเนาะ ขอช็อตดิ
เที่ยวไม่เที่ยวไม่เยอะ
ตั้งแต่ตอนได้เปิดบ่อเนี่ย
เอาท่อออกครับพี่น้อง <laughs> โอเค นะครับพญาเคกับลูกพี่วุฒิพี่น้องนะ เหลืองานสุดท้าย2งานเนี่ยครับพี่น้องนะครับท่อ8นิ้วก็ขนาด12นิ้วนะครับเอาออกนะครับ เอาไปใส่นะครับ ดูการลากครับลาก อ๋อเพิ่นเด็กก็แล้วอะไรบ่เนี่ย เอายาวแต่ท่อ12นิ้วไปใส่
เอาออกหมดเลยแหละ
อ๋อ
เอาออกหมดเลยมันไม่เอาออกมันบ่ใช่แล้วแค่แล้วก็เปลี่ยนก่อน จ้า
โอ้ลากนิ่มมากพี่น้อง นะครับ ชี้เป้าครับมาเนี่ย โอ้ ระวังครับระวัง โอ้ การเอาท่อออกนะครับเนี่ยท่านผู้ชม นะครับ นี่
หลายเม็ด ก็คัดมาอย่างดีด้วยคัดมาจริงๆมันไม่ค่อยรั่วเพื่อจะมาต่อใต้ดินไง รอบเลยดูดีสักหน่อย
โอ้ เอาที่นี่เป็นการดึงท่อพี่น้อง โอ้ ออกเรียบร้อยครับง่ายได้มาก ว่าย โอ้งูใหญ่ตัวนี้ เป็นภาพที่สวยงามมากครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้โหมีรถแมคโครมันง่ายไปหมดเลยพี่น้องนะครับ ง่ายมาก นะครับ กับเข้าใจงานเนี้ยนิดนึง
ไปหาเขาเนี่ย
โอ้น้ำ โอ้ย ออกมาไหมเจ้าออกมาออกมา ถืองูยักษ์ฟาดจะได้
เดี๋ยวเว้ย
โอ้
เฮ็ดอยู่ผู้เดียว
ไปอะไรที่ว่า
ว่ามันจนอยู่ผู้เดียวเว้ย
อ่ะผู้เฮ็ดกับผู้ตัวใหญ่พอ
เสียงว่ะ
น้ำ
เทฝั่งนี้แล้ว
เดี๋ยวไปโคพาไป จะปล่อยเลยไปโคพาไปเอง
ดันลงบ่อไปเลย ไม่ได้ทำจากเลย
บอกนะ โอ้ยออกมาเด้อเจ้านะออกมาโลด โอ้ยเจ้าโอ้ยบัวเจ้า
พ่อเขาลูดเราเนี่ย
เจ้าจะไปสู่ไมโครอ่ะออกมาเจ้านะ
เลย เขาบ่ได้ยินแล้ว
เอาใกล้เสร็จแล้วครับผมนะครับ งูยักษ์ออกไปแล้วนะครับมันก็มีท่อ8 นิ้ว12 นิ้วนะครับ12 นิ้วก็จะขุดออกนะครับ ถือว่าลึกพอสมควรนะครับ แต่ว่ากสิอยู่โมฮอดนะพี่น้องนะเพราะว่าต้องไปส่งเสือเล่นะครับเสือเล่กลับบ้านนะครับวันนี้นะครับ ก็จบเลยคลิปนี้แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะนะครับ งานฟังงานยังเกิดไปเลยท่านผู้ชมได้เบิ่งกันดอก
ก็แล้วแล้ว ทหารก็แล้วแล้ว
อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมเนาะตามไปกดเมือง Excavator เนาะ นะครับ ไปมาเด้งูยักษ์เด้มันตอดจะได้นะ มันตอดเด้
โอ้หาคนเดียว
ออกมาไหม
เฮ้ยเจ้าลาก
ปล่อยรถปล่อยรถเจ้าออกมา ออกมาเจ้าน่ะออกมารถ มันดีดเจ้าได้
โอเคได้แล้ว โอเค
โอเคได้แล้วเรียบร้อยนี่ครับ
ขุดมาเลยขุดกันไหม
โอเคครับพี่น้องนะครับเรียบร้อยนะครับเนาะงานฟังงานยังสิบได้เบิ่งดอกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมต้าเม็คโครเมืองนะครับ ชอบแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะนะครับ ภาพสวยงามมากนะครับงูยักษ์ออกมาแล้วนะครับเหลืองูใหญ่นะครับ งูเขียวออกมาแล้ว
ยาก
ครับผมลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าถ่ายท่านครับพี่น้องสวัสดีครับ